ข้อมูลข่าวสารนะคะจากคนละครึ่ง plus กันหน่อยนะคะโดยทางด้านของคุณพงษ์นครโพชากรผู้อำนวยการกองนโยบายพัฒนาระบบการเงินภาคประชาชนค่ะท่านก็อยู่ในฐานะของผู้ช่วยโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ก็พูดถึงผลการดำเนินโครงการพัฒนาความรู้ทักษะนะคะหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ก็คือทั้ง upskill reskill สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ค่ะว่าตลอดระยะเวลาที่เปิดให้ผู้ประกอบการร้านค้าร่วมพัฒนาทักษะในช่วงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ประกอบการร้านค้าเข้าร่วมการพัฒนาทักษะสำเร็จ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ ราย และจากการคัดกรองข้อมูลก็พบว่ามีผู้ประกอบการร้านค้าที่ผ่านหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ ซึ่งจะได้รับสิทธิ์เงินสนับสนุนจากรัฐเป็นจำนวนทั้งสิ้น เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดสิบหก ราย มีผู้ที่ไม่ผ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ราย สาเหตุที่ไม่ผ่านนะคะอย่างเช่น ไม่ใช่ร้านค้าถุงเงินในโครงการคนละครึ่ง plus พัฒนาทักษะสำเร็จนะคะ ก่อนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus เป็นร้านค้าที่ถูกระงับสิทธิ์ในโครงการนะคะ ทั้งนี้ค่ะกระทรวงการคลังก็ได้ทยอยประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์เงินสนับสนุนจากรัฐในโครงการ ให้ผู้ที่พัฒนาทักษะเนี่ยทราบนะคะ ยี่สิบสาม ธันวาผ่านข้อความสั้นนะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ลงทะเบียนของร้านถุงเงิน และข้อความแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันถุงเงินสำหรับเงินสนับสนุนในโครงการผู้ประกอบการร้านค้าจะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาทต่อหนึ่งหมายเลข หมายเลขประจำตัวประชาชนหรือหมายเลขผู้เสียภาษี โดยได้รับสิทธิ์เป็นเงินร้อยละยี่สิบของยอดขายที่เกิดจากโครงการคนละครึ่ง plus เฉพาะในส่วนที่ภาครัฐร่วมจ่าย นับตั้งแต่วันที่ร้านค้าได้ดำเนินการพัฒนาทักษะสำเร็จนะคะจนถึง สิบเก้า ธันวาคม หกแปด นี้จากการประมวลผลข้อมูลของผู้ประกอบการร้านค้าที่ผ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไข พบว่าผู้ประกอบการได้รับเงินสนับสนุนเฉลี่ยรายละ หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาท มีผู้ประกอบการร้านค้าที่ได้รับเงินสนับสนุนสูงสุดตามสิทธิ์ สองพัน บาท เป็นจำนวน สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ราย คิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดค่ะ